ครับพี่น้องผมพ้อกับผมอีกแล้วครับมื้อนี้มายามเบ็ดครับ มายามเบ็ดปลาครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง อากาศกำลังดีครับ มายามแรกๆก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเพราะว่าถ่ายแนวตั้งครับ มันบ่แม่นถ่ายแนวนอนแบบนี้ ไปพี่น้องมาลุ้นกันว่าข่อยสิได้ปลาบ่มื้อนี้ ไป หลังแรกครับหลังแรก ไม่ได้ตัว ฟาวครับมาหลังแรกฟาว ไม่ได้ตัว ไปพี่น้องลุ้นกันต่อไปเฮา เงี้ยนี่ครับพี่น้องเงี้ยเขียดโม่ <coughs> ลุ้นกันไปพี่น้อง หลังนี้ก็ถือเลยนี่ พี่น้องหลังนึงก็ยังเป็นสีกลมๆ มีตัวบ่นี่ โอ้มีตัวอยู่พี่น้องมีตัวอยู่ นั่น ถืออยู่ ถืออยู่ถืออยู่โอ้ย ขอหยาตัวนี้ โอ้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มากับเฮาเฮา โอ้ยโอ้ย ดีนะบ่หลุดนี่ งั้นวะพี่น้อง ดีนะที่มันบ่หลุด โอ้ตัวพี่ พี่ตุยเลย <coughs> ปลาไม่เนื้อเต็มๆครับพี่น้อง ไปรุ่นหลังต่อไป มากอะไรเฮาอยู่ส่วนมาอะไร นี่ก็ไม่ถูกนะฮะ ไม่ถูกไม่ถูก เอาอย่างเนาะ บรรยากาศยังเหมือนเศร้าเลยพี่น้องเอ้ยมาเฮา <laughs> มาเสียงหน้าครับ โอ้ยไม่ยังนี่ อยู่บ่นี่พี่น้อง มาบ่เป็นแต่อยู่แท้ วาย อะไรกินเนี่ยเหลือแต่หัว โอ้ย จังซี่ก็ได้เตียน จังซี่ก็ได้เตีย โอ้ กระปูกินนะพี่น้อง อาเธอคือกินแล้วกินเนี่ยแต่กินอยู่ว่าเลี้ยต้องหัวเนี่ย มันเอาบ่ได้เด้นี่พี่น้องเอาให้มันกินต่อซะ โอ้ย จังซี่ก็ได้จังซี่ก็ได้หั่น เอากินต่อซะเด้อ พี่น้องเอ้ย <coughs> เอาไม่ยังนี่ก็ได้ <laughs> โอ้ บ่แม่นของดีแล้วพี่น้องนี่ บ่แม่นของดีบ่แม่นของดี ปลากินเบ็ด มันกินเขียดเข้าไปแล้วครับพี่น้อง ล้างก่อนจักหน่อยก่อน ล้างแล้วก็เอาเขากระชัง เอาอยู่นี่พี่น้องว่ามันครบส่วนอยู่ <coughs> มันครบส่วนอยู่เอาอยู่ อันนี้บ่ถือ มีแต่เขียด เก็บไว้ บ่ได้ถิ่มนี่พี่น้องเขียด เก็บไว้ เบ็ดถอนบ่เย็น เบ็ดถอนเด้นี่ คือบ่เห็นเบ็ดล่ะพี่น้องเบ็ดอยู่ซื่อใดล่ะ ฮะนี่คือเบ็ดถอน เดี๋ยวหาเบ็ดจะเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ มันไปทางไหนวะ เดี๋ยวเนาะไปเนาะ ถอนไปไกลไปนั่นไป ถอนไปทางไหนล่ะพี่น้องเอ้ย อ้าว เป็นสีหยุ่งๆซื่อๆนี่ เดี๋ยวกลับขึ้นมาหาพี่น้อง ถอนไปซื้อได้เนาะเนาะบัดนี้ ถอนไปไกลไปนั่นบ่เห็น มันแม่นนกกินพี่น้อง แต่เก่านกกินเด้ ถ้าบ่เห็นเบ็ดแบบนี้ โอ้โอ้โอ้ บ่แม่นนกเหรอพี่น้องปลาแต่ว่ามันสิอยู่บ่ มันเป็นสีพันๆนะ ลงมันก่อนเด้อ หามันอยู่ แม่นบ่นี่ พันเบ็ดอยู่ อุ้ยปลาอยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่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  อุ้ย เป็นหัวบ่พี่น้อง โอ้ ปาด ปาด โอ้ยบ่ต่ำกว่า2 โลพี่น้องนี่ ปาด2 โลเลยหรอก ปาด2 โลต้องมีแหละพี่น้องเฮ้ยสภาพมันถอนเหรอแม่ โอ้ยสภาพมันถอนเหรอพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ปาดโถ่ ใส่ถุงก่อนครับใส่ถุงก่อน นี่ปวด สภาพมันถอนล่ะ โอ้ตำตา โอ้ โอ้ มันแต่พี่น้องเป็นลังนี่ไหม โอ้ ดิ้นบัดเดียว ใส่ขุมตาปั๊บหลด โอ้ สำคนตีนี่ โอ้ตัวว่ามันนกกินพี่น้องเอ้ย ตั้งก็มันนกกินเนี่ยกันเบ็ดถอน อันนี้มันถอนปลาคอไงเนาะ โอ้ยพี่น้อง เห็นปะ โอ้ยจัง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  โอ้ยว่ามันปลาหลุดว่ามันนกเย็น เดี๋ยวไปมันพันอยู่ ออกไปประมาณว่าหนึ่งเนี่ยพี่น้อง รุ่นอีกต่อไป เฮ้ยอันนี้ก็ถึกเนี่ยพี่น้องนี่ เนี่ย โอ้ว่างัน2 โลวันนี้เครื่องขีดครับ ว่างันตัว2 โลวันนี้ตัวเครื่องขีดว่าเครื่องขีดทั้งหมดนี่ โอ้เอ้า เอ้าทางไหนล่ะ โอ้เห็นว่าตัวน้อยก็ ว่าเลยครับซ้ำนี่ป่นแสบขนาดนี้ซ้ำนี่ มันมาเจ้าวะซ้ำนี่ป่นแสบขนาดนี้เอา เอาเขาถุงกัน เอากระช่างก่อนดอก อ๋อดีนะที่บ่หลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่หันไหมถ้ามันสั่นหมูเจ้าบ่เห็น สั่นหมูเจ้าบ่เห็นแล้ว ว่ามันตัวใหญ่ ตัวมันอยู่ เกือบบ่อยู่แล้วพี่น้องตัวใหญ่โพด หมากเบี้ยกับหมากน้อยๆ ในเรื่องนี้คือหัวจุ่มดงจุ่มดินไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลย โอ้ ปลาคาบแล้วบ่ติดมันเลยไข่ เงินต่อไปครับ ไม่ยังถึงซื่น มันเบ็ดบ่เห็น ถอนอีกแล้วบ่ ถอนอีกแล้วบ่เห็น พี่ถอนดูดิ ถอนเราไปใส่กัน แม่นบ่เห็น มันลงหม่องใส่นี่ไหม มา บ่แม่นดอกติ มันบ่ถอนน้ำถอนมีมันดอกติ บ่แม่นดอกผมลงหม่องซื่อติ ลงหม่อง ก็แม่นเด้ว่ะต้องมึงหามึงอีกทีหนึง ใส่อยู่นะ เดี๋ยวกลับมาหาเบิ่งพี่น้อง แต่สุดแล้วยังอีกสองหลัง สองหลังหลังเดียว สองหลัง บ่ถือหลังก็แล้วเดี๋ยวเห็นแล้ว สุดแล้วพี่น้อง ก็ไปซ่อมมึงมองหันอีกก่อน บัดห้าบัดห้า มันบ่อันนี้ก็ ชื่อบ่ได้ปานใดเนาะ คือบ่ได้ปานใดเด้ คือสิบ่มีดอกมั้งเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้ใส่อีหลี ก็ห้อยเบิกใส่อยู่เดะล่ะวะ โอ้เบิ่งกันน่ะ มาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปสักก่อนครับ หาเบิ่งก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ หมานครับพี่น้องมื้อนี้หมานหมานหมาน ในแต้มมามื้อนี้ไหมได้หลายเอาเลยได้หลายแต้มอยู่เด้มื้อนี้ถือว่าหมานครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแต้มครับ แปดแต้ม ตายสอง เหลือหก เอาพี่น้องเอา ถือว่าหมานมื้อนี้ โอ้ มันตัวใหญ่นะพี่น้อง อยู่เบ็ดได้ยังไงนี่ ปลา ตัว เอาพี่น้องเอา อันนี้น้องมัน ล่อง น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้แหละ สวัสดีครับ